เดี๋ยว สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ บันทึกหน้าวันอังคารที่ 23 มกราคม ปีพุทธศักราช 2567 ครับ กับเรียนขออนุญาตนะครับ วันนี้เรามานะครับ บอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง งานกิจกรรมนะครับ งานกิจกรรมของวัดเกาะเกียงนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับคณะทัวร์นะครับ จากเมืองจีนนะครับ จากเมืองจีนนะครับ เพื่อมาประกอบพิธีนะครับ ประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับ วัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ก็โดยมีพระเดชพระคุณท่านพระมหาดร.บัญญัติสุจิตโตนะครับ พระอธิการเจ้าวัดวัดเกาะเกียงเป็นประธานนะครับ เป็นประธานนะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับ ถือว่าวันนี้นะครับเขาเปิดนะครับ เปิดประเทศฟรีวีซ่านะครับฟรีวีซ่านะครับ
เจ้าหน้าที่
มีดอกรัก
ที่บุรีครับนิมนต์ข้างบนเลยครับผม
ดอกรัก เราก็รักเขาไง
มันไม่มี
ใช่ไม่มี
โอ้แถวเหนือนะเขามะลิแถวนั้นหอมมากของเขาบอกฝรั่งชอบ
แต่เรามีอย่างนี้ค่ะ
อุ้ยโทษครับโทษครับ
นั่งร้านนั่งนี่นะคะ
ก็ให้เห็นภาพบรรยากาศนะครับ เห็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับวันนี้นะครับ
中国的这边还有位置，请到这边坐。
但是，如果你拍
后面来到的中国贵宾，请坐这一边，位置自己挑着来坐。
那他们先坐了，
ยังมีอยู่
ถ่ายแล้วตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
大家再稍微等一下，我们先安排各位贵宾先坐好，待会儿我们就会开始我们的那个恭请仪式，还有一个就是加持仪式，总共分为两个仪式。
ก็ขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวผมจะได้บันทึกภาพเอาไว้ให้นะครับ